สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณน้องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะรับสัมผัสค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณน้องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของ ดวงตาค่ะเด็กๆ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
ทุกส่วนล้วนสำคัญ
ตา หู จมูก ปาก ทะเลาะกัน เถียงกันว่าใครสำคัญที่สุด ดวงตาบอกว่า ฉันสำคัญที่สุด ถ้ามองไม่เห็น เดินไปไหนก็หลงทาง อาจจะตกเหวหรือตกน้ำตกท่าตายได้นะ หูว่า ถึงแม้มองไม่เห็น แต่ข้าได้ยิน เมื่อคนบอกทาง ข้าก็จะฟัง ก็ไม่ต้องตกน้ำตกเหวหรอก ปากก็สวนขึ้นทันควัน เยาะเย้ยหูว่า ถึงเจ้าจะได้ยิน แต่ถ้าข้าหยุดพูด หูของเจ้าก็ไร้ประโยชน์ ปากบอกว่า ข้านั้นสำคัญที่สุด ถ้าข้าหยุดกินข้าวกินน้ำ เจ้าก็ต้องอดตาย จมูกว่า จมูกต่างหากที่สำคัญที่สุด ถ้าข้าหยุดหายใจ พวกเจ้าก็ต้องตาย ทุกส่วนทะเลาะเถียงกัน ต่างฝ่ายต้องการบอกว่าฝ่ายของตนสำคัญที่สุด ไม่มีใครยอมฟังใคร ตาหูจมูกปากจึงไม่ยอมทำตามหน้าที่ของตน ร่างกายก็อ่อนแอ หิว แขนขาหมดเรี่ยวแรง เดินไม่ได้ หลังไหล่พยุงลำตัวไม่ไหว ก็ล้มตัวลงกองอยู่บนพื้น ร่างกายและอวัยวะส่วนอื่นๆ ทรมานด้วยความเจ็บป่วย ตา หู จมูก ปาก ในที่สุดก็ทนไม่ได้ ดวงตาจึงเปิดเปลือกตาขึ้นมอง ก็เห็นร่างกายทรุดโทรมและใกล้ตายด้วยความเจ็บป่วย จมูกเริ่มหายใจเอาอากาศเข้าไปให้ร่างกายสดชื่นขึ้น หูได้ยินเสียงท้องร้องด้วยความหิว และปากก็ยอมกินข้าวกินน้ำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แขนขาก็เริ่มมีเรี่ยวแรง หลังและไหล่ก็พยุงลำตัวขึ้น ร่างกายก็ยืนขึ้นได้ เดินและออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรเคารพและเห็นความสำคัญของผู้อื่น ไม่ควรยกตนข่มท่าน
อวัยวะทุกส่วนสำคัญนะคะ ดวงตาของเรารับสัมผัสไว้ใช้อ่านเขียนอ่านหนังสือ เล่นของเล่น รับประทานอาหาร ทานขนมเราก็ต้องใช้สายตาคอยมองนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆ ดูทีวี เดินข้ามถนนเราก็ต้องใช้สายตาเนี่ยคอยมองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดวงตาของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องใช้ดวงตานะคะ ในกิจวัตรประจำวัน เช่น ตื่นมาเนี่ยเราก็ต้องมองใช่ไหมคะว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำเราจะเดินไปทางไหนเราจะทำอะไรเราก็ต้องใช้ดวงตาทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องคอยรักษาดวงตาให้ดีๆนะคะไม่เล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวตาของเราเนี่ยจะเสียเลยค่ะถ้าตาของเราเสียไปตาบอดมองอะไรไม่เห็นเราจะเล่นของเล่นก็ไม่ได้จะไปเที่ยวก็ไม่ได้จะดูการ์ตูนอ่านหนังสือหรือทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะเราจะมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องคอยรักษาดวงตาไว้ดีๆนะคะ ไม่ขยี้ตาด้วยนะคะเด็กๆเวลามือสกปรกเนี่ยเด็กๆต้องไม่เอามือมาขยี้ตานะคะ และวันนี้นะคะครูหน่องก็มีงานให้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะเด็กๆก็ทำการบ้านส่งครูหน่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ